สวัสดีครับ วันนี้จากทางร้าน Specter Shop นะครับ จะมารีวิวสินค้าชื่อว่า Remax เป็น Remax สายชาร์จของ Remax ตัวสินค้าตัวนี้เป็นของแท้ 100%เพราะฉะนั้นเราจะมีประกันสินค้าให้ 1 ปี 1 ปีเต็ม มีปัญหาอะไรก็มาเคลมได้นี่คือตัว Product นะครับ ตัวรูปกล่อง ลองดูสินค้าด้านใน นี้ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ สายจะเป็นสายแบน สายแบนสีแดง ความยาวก็ 1 เมตรนะครับ ถ้า ลูกค้าลองดมดูตัวนี้จะเคลือบกลิ่นด้วย ตัวหัวก็ด้านนี้จะเป็น USB 2.0 นะครับ ตัวนี้จะเป็น USB แบบใหม่ที่สามารถเสียบได้ด้านไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดูแล้วว่าจะเป็นด้านไหน มาดูกันที่ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นหัวไฮบริดนะครับ ถ้าดูด้านนี้จะเป็น iPhone ใช่ไหมครับ หัว Lightning แต่พอเราดูด้านในปุ๊บตรงนี้ จะเป็นหัว mini USB สามารถชาร์จพวกโทรศัพท์ Samsung Android เกือบทั้งหมดได้ แล้วก็ชาร์จแบตสำรองได้นะครับดู เวลาใส่เราก็ใส่คืนได้ไม่ยากแค่นี้ปึ๊บปึ๊บใส่คืนได้ ตัวสายใส่แบน มีฝาให้ สนนราคาตอนนี้เราขายอยู่ที่ 299 บาท EMS ฟรีทั่วประเทศนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าก็ติดต่อมาที่ Inbox ได้ ตอนนี้เรามี 2 สีนะครับ คือสีน้ำเงินและก็สีแดง ขอบคุณมากครับ